คลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมนะครับคลิปวิดีโอตกปลากระพงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาให้เพื่อนๆใน YouTube นะครับได้รับชมกันนะครับว่าปลากระพงในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมันสามารถหาได้แบบไหน แล้วก็มันตกยากตกง่ายนะครับบางท่านอาจจะได้ดูผ่านใน Facebook Fanpage ไปแล้วนะครับแล้วก็ใน TikTok เลยนะครับเนื่องจากว่าวิดีโอมันไม่ได้ยาวมากนะครับผมก็เลยลงใน Facebook กับใน TikTok อย่างเดียวนะครับใน YouTube ก็เลยไม่ได้มาลงนะครับวันนี้ก็เลยเอาคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับมาตัดต่อรวมกันนะครับแล้วมาให้เพื่อนๆใน YouTube ได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมกันนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ทะเลสาบสงขลานะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาตกปลากระพงนอนรังกันครับตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณข้างๆเกาะยอนะครับนี่ข้างๆตรงนี้เป็นเกาะยอนะครับนี่เราจะตกตามเสาไซล้างวันนี้นะครับ อันนี้เป็นไซนั่งนะเป็นเสาไซกุ้งนะครับนี่เราจะตกตามเสาไซกุ้ง แล้วก็เสาไม้ต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ในทะเลสาบสงขลานะครับและนี่ก็คือเหยื่อของเรานะครับ เป็นกุ้งเป็นนะครับนี่ แล้วก็ตาเบ็ดผมใช้เป็นตาเบ็ดสามทางของดีคอยนะครับเบอร์สี่นะครับ สายหน้าใช้เป็นสายสลิงแปดสิบปอนด์นะครับใช้เป็นสายใหญ่ๆเลยนะครับส่วนสายในนะครับผมใช้เป็นสาย พี อี ยี่สิบนะครับ หรือว่าสาย พี อี สองร้อยปอนด์นะครับผมใช้เป็นสายใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าเราใส่ไว้ป้องกันเพียงนะครับเวลาปลามันกินนะปลามันจะพาเข้าไปในเสานะครับถ้าสายพวกสายเล็กๆนะสายแปดสิบปอนด์หรือว่าร้อยปอนด์เนี่ยถ้ามันเจอตัวใหญ่สักไซส์ห้าขึ้นเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะครับ สุดยอด ใหญ่มาก ตัวนี้กิน กินนอกเสานะทุกคนเนี่ย ตีไปตรงด้านหน้าเสานะยังไม่ได้ยังไม่เข้าถึงเสาเลยนะมันดูดไปก่อนแล้วนะ ติดมุมปากนะครับตัวนี้สามทาง ใหญ่มากตัวนี้ ตัวตัวยันกันแล้วครับ กินตรงเสาเล็กๆตรงนี้แค่นี้นะครับ อืมสวยมาก ช่าง ประมาณหกกิโลครับ ลงไปไม่ทันไรทุกคน มันเข้าไปในเสาแล้วนะครับ จะดึงออกมา โดนของใหญ่อีกแล้วครับ ตัวนี้กินในหลังเลยนะ ยอดเข้าไปกลางเสาเลยนะครับกินด้านในเลยนะครับ นี่ไล่มา ไล่มาเอ่อสิบช่องแล้วนะครับเนี่ยเพิ่งมากินนะครับ วันนี้กินช้ามาก แต่ก็ยังเจอนะครับ บ้านของพวกเด็กๆนะครับเดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ เอาเลย